เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
7นะครับจากรูปมุม ACB เป็นมุมในครึ่งวงกลม O นะครับเนี่ยมุม ACB เป็นมุมในครึ่งวงกลม O นะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับเราก็บอกได้เลยว่ามันต้องเป็นมุมฉากแน่นอนนะครับเพราะว่ามุมในครึ่งวงกลมจะมีขนาดเท่ากับ90องศานั่นเองนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะ นะครับ ก็เขาบอกว่า OD ขนานกับ CB นะครับ หรือว่า2เส้นนี้ขนานกันนะครับเขาให้สัญลักษณ์มาแล้วเนาะเป็นลูกศรอย่างนี้คือขนานกันนะครับ และมุม BAC นะครับเท่ากับ18องศาเนาะจงหาขนาดของมุม ADO นะครับ ADO ก็คือ มุมนี้ถูกไหมมุมสีเขียวเนาะเราอยากรู้มุมสีเขียวนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เราเห็นสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับเนี่ย นะครับเราจะหามุมที่เหลือของสามเหลี่ยมได้นะครับ มุมนี้ของมันเนาะ มุมภายในสามเหลี่ยมต้องรวมกันได้180ถูกไหมเป็นตรงนี้90เป็นตรงนี้18นะครับ ก็ขาดอีกนะครับ72องศานะครับตรงนี้บวกเลขดูก็ได้นะ18บวก72ได้90เนาะ90บวก90ได้100นะครับ เป็นตรงนี้72องศานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับเส้นขนานนิดนึงเนาะความยากของข้อนี้นะครับเนี่ย เขาบอกว่า2เส้นนี้มันขนานกันถูกไหม เนี่ยเส้นนี้กับ เส้นนี้เนาะทั้ง2เส้นขนานกันนะครับ ซึ่ง มุมนะครับมุมที่อยู่ด้านเดียวกันเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับหรือก็คือตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับเนี่ย มุมนี้กับมุมนี้เนาะเนี่ยเท่ากันด้วยนะครับ ให้พี่วาดเป็นทฤษฎีเนี่ยก็คือมีเส้นขนานอยู่2เส้นอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีเส้นลากตัดผ่านนะครับ มีเส้นลากตัดผ่าน มุมนี้นะครับก็ต้องมีขนาดเท่ากับมุมนี้ด้วยถูกไหมเพราะเราคิดง่ายมันเหมือนการที่เราสไลด์มุมลงมาด้านล่างนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เราสไลด์ขึ้นไปตรงนี้มันก็ต้องเป็นขนาดเท่ากันอยู่แล้วถูกไหมเพราะมันเป็นเส้นขนานเนาะ นะครับ เราก็เลยได้ว่ามุมนี้ก็เป็น72องศาด้วยนะครับ เนี่ยตรงนี้72องศา นะครับ เราอยากรู้มุมสีเขียวถูกไหม นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเนาะ เรารู้แล้วว่าตรงนี้72องศานะครับ จากที่มันเป็นวงกลมนะครับถ้าเราได้ว่าตรงนี้คือรัศมีของมันนะครับเส้นนี้ก็เป็นรัศมีนะครับทำให้นะครับเกิดสามเหลี่ยมหน้าจั่วขึ้นนะครับ เพราะว่าสองด้านนี้มีความยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับสมบัติก็คือมุมที่ฐานของมันต้องเท่ากันนะครับแสดงว่าสมมุติมุมนี้นะครับสีเขียวเนี่ยเป็นมุม x นะครับมุมที่ฐานอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีขนาด x องศาด้วย นะครับ แล้วเราก็เอาทั้งหมดมาบวกกันนะครับ มุมภายในสามเหลี่ยมเท่ากับ180องศาถูกไหม มุมนะครับมุมภายใน สามเหลี่ยมเท่ากับ180องศานะครับเกิดจากมุม x บวกกับมุม x นะครับ x บวก x แล้วก็บวกด้วยมุมที่3ก็คือ72องศานะครับเท่ากับ180นั่นเองนะครับย้าย72ไปลบเนาะ x บวก x ได้ 2x นะครับ180ลบ72นะครับย้าย72ไปลบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ180ลบ72เหลือ108นะครับ 2x เท่ากับ108ได้ว่า x เท่ากับ108หารด้วย2นะครับ108หาร2มีค่าเท่ากับ54นั่นเองนะครับได้ว่า x เท่ากับ54เนาะ x ก็คือมุมสีเขียวถูกไหมเนี่ยมุมสีเขียวตรงนี้เนาะ ซึ่งโจทย์ต้องการมุม ADO นะครับ ADO ก็คือมุมนี้นะครับมุม x พอดีเลยนะครับก็เลยตอบ54ได้เลยนะครับ54องศาเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน พอดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม